ไม่สุ่มค่ะพีน้องพี่หาข่าวตั้งเสงค่ะอันไหนเปลี่ยนตัวงาจ้างค่ะอ๋อตัวงาจ้างไหนกุณหูจักหลวงลอยปันมาค่ะอ๋อมือปันมาในปุ้นมาเปลี่ยนสีห้าหกเบี้ยวค่ะอ๋อมือปันมาในมีสีอันไ้ค่ะอ๋อป้าแงก็ปลูกไว้เจนหานวยค่ะพึงมาเทียงซ้ำตัวซ้ำเพลมาเต้ๆค่ะมาลิวซ้ำด้วยรู้พอออกหมอกมาเจ้าไหนป้าแงก็หลีอ้ามเต้ค่ะอ๋อยังก็มีไอหอมค่ะนะ หอมหอมคะอ่ะออด้วยคารุตัวงาจ่างงดมันยาวยาว,ยาวหางหลีทางงามเต้เตคะ่ะหนอมีหมอกาสีป,ปีนั่นค่ะยูยาวเต้ยาววาค่ะตัวงาจ่างอันไหนปลูกก็อํายาบค่ะปนไรล,ล่วมลาขาค่ะอ๋อด้วยรู้อันได่เค้นหางหลีหลักหนแาย้วค่ะหนอปูตังในสัมมีแทงหมอกมันค่ะอ๋อหมอกมันกตุย้ยปางเองกก็กำหายยาำหาันคือค่ะอ๋อต้นหันให้ปอกค่ะปลูกมาปดตัง้งคึง ไหนเอากำหารลายหันออกหมอกไหนก็ตาปางเงใน,เ,นเปียกเปิงตเต้ค่ะโอ้ก็ปืนไหนเลยถ่ายไว้ให้พราะปิ้นหม่ต้องนั่นค่ะน้อให้ปิ้นน้องน่องปีหาเขาอยู่ดีกิดวันสิกรัมที่คาะนะไม่สูงค่ะ